250,000แสนเดียว 63,000 403,000 20,000 Fortuner คือผมรีวิวเนี่ยบางทีรีวิวแต่รถต่ำๆเนี่ยบางคนแบบว่าเฮ้ยเรามีแต่รถแบบนี้ไม่ใช่ครับลูกค้าเรามีรถหลากหลายมากทั้งปีเก่าปีใหม่อย่างเงี้ยครับ Fortuner ปี 16 ตอนนี้ 2021 รถ 5 ปี ป้ายแดงเนี่ยตัวนี้ประมาณ1.3 ล้านตัวนี้เปิดราคาที่ 630,000 บาท วิ่ง 200,000 โลพ่อมึงวิ่งเฮียอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ 200,000 กว่าโลบ้าเหรอรถเฮียอะไรวิ่งโคตรเยอะเลยลูกค้าครับมันเป็นรถเช่าครับรถที่เรามีเยอะๆคือรถกระบะนะครับกระบะเนี่ยแม่ง 50% รถเก๋งขนาดเล็กอีก 40% เยอะมากเลยรถเก๋งเล็กอย่างเช่น Vios Nissan March Mitsu อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆ Fortuner ครับลูกค้าลำดับที่ล้านที่ 1 ลำดับที่ 56 ป้ายแดงล้านกว่าเปิดเท่าไหร่รู้ไหม 250,000 Fortuner ปี 2005 รถ 16 ปี 250,000 หน้าร้านบวกไปเลยครับ100,000ตัวนี้หน้าร้านขายอยู่ 350,000ไอ้พวกเนี้ยมันรถ basic แสนกว่าบาทแสนกว่าบาททั้งนั้นเราไม่อยากอธิบายเพราะว่าทุกคลิปมันก็แสนกว่าบาทหมดกระบะอีกหนึ่งคันสีแดงแป๊ดโอ้โหดูเครื่องเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้อะกูไม่รู้เรื่องกระบะซิ่งเซิ่งแต่ว่าดูดิ แต่งฝากระโปรงมาใส่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยกูก็ไม่รู้ป้ายแดง 800,000 กว่าปีอะไรนะ14รถ7 ปีลูกค้าจากเกือบ 800,000 เหลือ 250,000 ดูนี่ครับ นมใหญ่นั่งฟรีนมไม่มีเดินเอาดีมากครับลูกค้าเป็นสโลแกนที่น่าสนใจนมใหญ่นั่งฟรีนมไม่มีเดินเอาผมจะไปติดรถผมบ้างนมใหญ่นั่งฟรีนมไม่มีก็นั่งกับกูได้ ลูกค้าลำดับที่ 49 Vios ปีอะไรครับแบงค์2009 เปิดแสนเดียวแต่เกียร์ธรรมดานะลูกค้านะหน้าร้านตัวนี้ขายอยู่มาสัก160,000มาดูยาริสบางคนชอบยาริส
แสนเดียวเอง
เราอ่ะต้องล็อกรถลูกค้าผมบอกให้เลยรถทุกคันเราจะล็อกเพราะอะไรครับขโมยแม่งเยอะล็อกทุกคันขโมยแม่งเยอะเข้ามาแล้วขโมยนู่นขโมยนี่เห็นกูเป็น shopping mall แม่งขาดเฮียแล้วก็มาเอานู่นเอานี่นิสัยไม่ดีกล้องก็ติดทั่วหมดแล้วเนี่ยรปภ.ก็มีจับได้เมื่อไหร่เจอกันยาริสอันนี้ทรงสวยนะครับเพราะว่าดูจากยางแล้วดูจากล้อแม็กแล้วดูจาก body ภาพรวมแล้วที่ยังไม่ล้างเลยเปิดราคาเท่าไหร่ไหม 109,000 บาทปีอะไรนะ2007รถ14 ปีแสนกว่านี่ถ้าเป็นนิสสันนะไม่ได้โจมตีเขานะรถปีเดียวแสนกว่าอันนี้รถ10 กว่าปีโตโยต้าแสนกว่าลูกค้าครับไปซื้อนิสสันเถอะครับไปซื้อมิตซูเถอะครับผมว่ารถแม่งปีใหม่ๆแล้วราคาถูกกว่า 50-60% ไปซื้อเลยครับรถชนก็คือชนเห็นไหมครับรถชน 63,000 ปี 2003 ลูกค้ารถ18 ปี 60,000 กว่าบาทชนตามนี้เลยถ้ารถไม่ชนคันนี้ก็ประมาณ 150,000พอรถชนเหลือ 60,000 กว่าบาทหน้าร้านตัวนี้ขายอยู่ 200,000 แค่นี้ครับเอาไปทำขายนะครับตามนี้เลยรถครอบครัว ปกติรีวิวรถประมาณหลัก 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยครับ เอารถแพงๆบ้างเดี๋ยวกูขายไม่ได้ ลำดับที่ 53 รถ 7 ปี MU-X ล้านต้นๆรถ 7 ปี เหลือเท่าไหร่ 430,000 หน้าร้านตัวนี้เกือบ 600,000 ดูดิ รถสวยวิ่งเท่าไหร่ วิ่งเท่าไหร่160,000โอ้ ใช้ได้เลย ลำดับที่ 47 Vios เกียร์ออโต้วิ่ง120,000อุ้ย วิ่งน้อย ปี 12 9 ปี วิ่งอยู่แสนนิดๆก็ปีละหมื่นกว่าโล เปิดราคา150,000มิตซู4ประตู150,000ปีอะไรครับ ตัวนี้ลำดับที่ 38 รถ 17 ปี 300,000 กว่าบาทจากป้ายแดง 800,000 กว่า ลำดับที่ 23 กระบะ ใครอยากได้กระบะ 2004 รถ 17 ปี เปิดเท่าไหร่รู้ไหม 56,000 สายกระบะเชิญ 56,000 หน้าร้านขาย120,000นะครับ ก็ไปกำไร 3-4 หมื่นนะครับกระบะ คันนี้ก็อีซูซุแคปคันนี้ก็110,000 สายกระบะเจอกันโคตรเยอะเลย ผมบอกให้เลย รถแม่งล้างแทบจะไม่ทัน กระบะอีก1คันครับลำดับที่ 37 ครับ ปี 14 รถ 7 ปีเหมือนกัน ป้ายแดง 500,000 กว่า เหลือเท่าไหร่รู้ไหมเปิดราคาเหมือนดูถูกกูยังไงก็ไม่รู้170,000หัวเดียวลูกค้ากระบะพวกนี้นะพวกนาวาร่าพวกนี้ป้ายแดง 600,000 700,000 ของเราเหลือเท่าไหร่ 2-3 แสนไม่เกินแต่ดูปีด้วยนะครับมีคนถามว่ามีเงิน100,000ซื้อรถอะไรได้บ้างเอาเป็นว่าถ้ามีเงิน100,000ซื้อรถได้ครึ่งหนึ่งของบริษัทกูอะเพราะรถบริษัทส่วนใหญ่ของที่สยามอินเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ไม่เกินแสนอ่ะอย่างเงี้ยครับไฮเลนเดอร์ยังไม่ล้างนะบอกก่อนนะรถ4ประตูไฮเลนเดอร์ลูกค้าป้ายแดงเท่าไหร่รู้ไหมเกือบ 900,000 ราคาเปิดเท่าไหร่รู้ไหมครับ ประมาณ 300,000 ไปปลายๆนี่เชฟนี่ยี่ห้อคันนี้เลย 20,000 มาดูหน้ามันเอาเป็นว่าแม่งจบอยู่แค่นี้ 2-3 หมื่นไม่เกินมาดูลูกค้าเชฟรีโน่อย่างนี้ป้ายแดง 500,000 กว่าแต่ว่าศูนย์เชฟปิดไปแล้วคันนี้จบเนี่ยเบ็ดเสร็จผมว่านะ 3-4 หมื่นลูกค้าเราไม่ใช่เต็นท์รถเราเป็นบริษัทประมูลต้องประมูลอย่างเดียวนะครับฉะนั้นจบเท่าไหร่คือเท่านั้นไอ้ที่ผมบอกเปิดถูกถ้ามันจบถูกคือถูกถ้ามันจบแพงคือแพงแต่มันไม่แพงเท่าลูกค้าไปซื้อรถหน้าร้านเต็นท์รถเพราะเต็นท์รถอ่ะเขาการันตีลูกค้าเขาทำให้ลูกค้าสวยกิ๊บเลยฉะนั้นเต็นท์รถก็ต้องแพงกว่าต้องให้เขากำไรบ้างใครทำธุรกิจฟรีครับให้กำไร 10% 15% ธรรมชาตินะก็ซื้อความสบายใจแต่ประมูลเราเอาถูกไงสำหรับใครงกๆมาประมูลจบแค่นั้นเองอยากได้ถูกมาที่นี่ผมเน้นถูกเดียวนะครับ